สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 2 กุมภา68 นะครับ เข้าเดือนใหม่แล้วนะครับ เรามี Honda Steed 400 สพม เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามมาว่าช่วงนี้มี Steed ไหม ก็ได้มาคันหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ หน้า Springer ที่สำคัญเป็น Springer แท้จากโรงงานรหัส NC 37 ตรงรุ่น Steed ด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่คัดเข้ามานะครับ แล้วก็ คิดว่าราคาโอเคนะครับ สภาพ โอเคแล้วที่สำคัญผมว่ามันหายากด้วยนะครับ เรามาดูสภาพรถโดยรอบก่อน คันนี้คือ Honda Steed 400 นะครับ เอกสารสรรพสามิตนะ คันนี้จัดทรงมาแล้วนะครับ นะ โดยรวมก็หล่ออยู่นะ เดินดูรอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดนะ คือ Springer ตัว NC 37เนี่ย ก็หายากแล้วนะ แล้ว ยากไปอีกก็คือเอามาจัดทรงแล้วด้วยนะครับ ใครที่ชอบ Springer นะครับ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ เฉพาะ Springer แยกขายกันปัจจุบัน Springer แท้นะ ผมเห็นต้องมีบางคนก็10,000 กว่าบาท บางคนก็20,000ขึ้น นะครับ เฉพาะชุดหน้านะ ก็ถือว่าของหายากอีกหนึ่งรุ่น นะครับ มาเรามาดูสภาพรถโดยรอบกันนะครับ อาจมีเสียงแทรกนิดนึงนะ งานวัดวันสุดท้ายนะครับวันนี้ นะครับ ชุดหน้าเนี่ยได้เป็น Springer แท้จากโรงงานนะครับ ก็คือเป็น Steed เนี่ยจะมี บางคนบอกมีรหัสเดียว NC26 ไม่ใช่นะครับ Steed มี 2 รหัสนะครับ NC26 คือที่เราเห็นทั่วๆไป อันนั้นคือที่เป็นโช้คนะครับ ในกรณีที่เป็น Springer แท้จากโรงงานเนี่ยจะให้เป็นรหัส NC37 มานะครับ เป็น Springer หน้ามาจากโรงงานเลย อันนี้ก็เป็นตัวหายากเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น NC37 แท้ๆเลยนะครับมา ก็เริ่มด้วยชุด Springer หน้าจากโรงงานนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สปริงก็จะเป็นแกนยาวๆนะครับ คือ Springer แท้จากโรงงานเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันได้ความนุ่มนวล กว่า Springer แต่งหรือ Springer ที่ผลิตเอง Springer แท้เนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันแน่นกว่านะครับ เวลาปกติเราลงหลุมนะ Springer บางตัวถ้าไม่แท้หรือทำไม่ดีมันจะมีข้อแคกแก้งแก้งแก้งเหมือนของไม่แน่นอะ แต่พอเป็น Springer แท้เนี่ยมันลงแล้วมันแน่นอะมันดึงดึงอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้คือ Springer แท้จาก ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Springer แท้นี่ จริงๆถ้าครบๆเนี่ยตัวนี้คือตัวยึดบังโคลนหน้า แต่เจ้าของบอกว่าทำหายไปนะครับ ก็คือเป็นของตรงรุ่นนะครับ บังโคลนหน้าหายากนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ให้มาครบคือ1ระบบเบรก นะครับ Springer แท้ระบบเบรกต้องเป็นประมาณนี้นะ จานตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ Springer แท้เนี่ย ปกติถ้าเป็นโช้ค ตัว กระปุกไมค์จะอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะ แต่ถ้าเป็น Springer แท้กระปุกไมค์จะอยู่ฝั่งขวา นะครับ อันนี้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะ ก็คือเวลาเราหา Springer เนี่ย เราต้องถ้าเราซื้อแยกนะ เราต้องซื้อแบบยกชุดนะ เพราะว่าถ้าไม่ยกชุดเนี่ย เบรกใช้ไม่ได้ ระบบไมค์ใช้ไม่ได้เนี่ย มันก็จะลำบากนะครับ ต้องได้มาทั้งจานเบรกได้ทั้งกระปุกไมค์มาครบๆเลยนะ โอเค คันนี้เป็น NC37 นะครับ ตรงรุ่นนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นล้อหน้าขอบ 21 นะครับ ปกติ Steed 400 เนี่ยจะเป็นล้อหน้า 19 นะ แต่พอเป็น Springer จากโรงงานเนี่ย เขาจะให้ล้อหน้าเป็น 21 มานะครับ มันจะเลยทำให้ดูล้อดูใหญ่ กว่าเดิมนะ เราจะเห็นอันนี้ใส่ยางฟันเลื่อยนะครับ 3.0 ขอบ 21 นะครับ ดอกโดยรวมโอเคนะครับ ดอกใช้ได้อยู่นะครับ ก็ขาดแค่ บังโคลนหน้า แต่ก็หายากนะครับ บอกเลยว่าจะเบิกตรงรุ่นบังโคลนหน้า Springer นี่ หาแทบไม่มีนะ ยากมากนะครับ หรืออาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ง่ายกว่านะ พอมาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับ ข้างหน้าคันนี้ใส่เป็น ไฟ จริงๆ Springer แท้ไฟหน้าจะเป็นอันนี้ แต่ว่าเขาไปทำเป็นโคมเหลืองแล้วก็พ่นดำมา ไฟเลี้ยวเป็นตะแกรงทองนะครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยใส่เป็นแฮนด์เดฟ แฮนด์เดฟก็คือแฮนด์ตรงหักเข้าตัวนะครับ ตุ๊กตาก็ตุ๊กตาประมาณสัก 2 นิ้วนะครับ นะปลอกแฮนด์แต่งประกับเดิมนะครับ ถัดมาก็พวก หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็ พ่นดำมานะ พวก สายคันเร่งสายคันเร่งสายคลัตช์เนี่ย ที่ผมเห็นนะของใหม่ นะครับ สายคลัตช์อันนี้คลัตช์ของใหม่นะ สายคันเร่งก็ข้างบนก็เนี่ย ของใหม่ นะครับ ตัวคันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์เดิมนะครับ ใช้กรองเดิมแล้วก็กรองพ่นดำมานะ ตัวโครเมียมสภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อแต่งผมให้ดูข้างหลังนิดนึง เป็นรูปหัวใจนะครับ ที่สำคัญในตอนแรกคิดว่ามันดังนะ แต่พอมองเข้าไปข้างในเนี่ย มันมีตัวลดเสียงอยู่นะครับ ตัวลดเสียงเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็คือแบบ เสียงมันก็เลยค่อนข้าง ไม่ดังนะ เท่าที่ผมลองสตาร์ทลองขี่โดยรวมผมว่าโอเคนะครับ ไม่ได้หนวกหูชาวบ้านจนเกินไปนะครับ แต่ว่าปลายข้างหลังเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะอันตรายนิดนึง เพราะว่ามันแหลมอะ เวลาแบบ เขาเรียกอะไรวะ แต่มันก็เท่แหละ แต่ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุสมมติคนเขาพุ่งรถมาชนอะไรเงี้ย มันก็จะระวังนิดนึงนะ ส่วนตัวเราไปทำ คือมันอาจจะได้สวย แต่ว่าเราไปทำให้มันแบบไม่แหลมดีกว่า เผื่อบางทีเจออุบัติเหตุ เกิดไม่คาดคิดนะ แต่ว่าเป็นสไตล์ที่เขาตั้งใจทำให้รูปหัวใจนะครับ โครเมียมโดยรวมสภาพโอเคครับโครเมียมสวย ถัดขึ้นมาก็ของแต่งก็จะมีพวก ครอบคอนะครับ ถังทรงสปอร์ตเซอร์ติดหัวกะโหลกมาครับ ฝาถังหัวกะโหลกนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะมีพวกตำแหน่งบอกไฟบอกเกียร์เกียร์ว่างไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยว มีให้ครบ สวิตช์แยกนั่นคือสวิตช์ไฟหน้านะครับ สามารถแยกสวิตช์ไฟหน้าได้นะครับนะ ด้านข้างก็จะมีฝาข้างนะครับ ฝาข้างแต่งนะ เบาะ สปริงนั่งสบายนะ ผมลองนั่งแล้ว นิ่มนะครับ บังโคลนหลังแต่งนะครับ บังโคลนหลังเนี่ยผมดูเหมือนน่าจะเป็นพวกงานญี่ปุ่นนะ เพราะว่างานญี่ปุ่นส่วนใหญ่ขาจับเขาจะประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ยางหลังฟันเลื่อย นะครับ โดยรวมดอกสภาพดี 15 นะครับ 5.0 ข้างหลังก็ประมาณนี้ อันนี้คนซ้อนนั่งได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมัน เนี่ยเขายึดมาค่อนข้างแข็งแรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาสังเกตนะ เวลาถ้าจะให้คนซ้อนส่วนใหญ่การยึดควรจะต้องตั้งตรงแบบนี้นะ ถ้าแบบเอียงๆเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าตั้งตรงแบบนี้โอเคนะครับ สามารถวางเบาะหรือวางอะไรให้คนซ้อนได้ที่เหยียบพักเท้าคนซ้อนมีครบ นะ ฝั่งนี้ก็ยังมีบังโซ่มีอะไรเรียบร้อยครับ บังโซ่ยังดู ใหม่ๆอยู่โซ่ไอ้ล้อเนี่ยก็พ่นดำมานะพ่นดำมาทั้งหน้าและหลังเลย นะครับ ดุมพ่นดำซี่ด้วยพ่นดำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี <coughs> โครเมียมนะครับ โดยรวมก็สภาพโอเคนะ ครับ ถังทรงสปอร์ตเตอร์ ชุดสีโดยรวมผมว่าโอเคนะ แต่อาจจะมีแบบร่องรอยแบบไม่ได้แบบใหม่มาก ไม่ได้แบบเงาจัดมาก แต่ว่าโดยรวมตำหนิก็ไม่ค่อยมีนะ ครับ ฝาข้างนะ ครอบคอ นะครับ
ติสะเทโว ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค เจ้าวาดวัดพานุวงศ์ก็จะได้ลงมาพรมน้ำมนต์
ถ้าให้พูดถึงตำหนิคันนี้หรอ ขอวนก่อน นะครับ ตำหนิ ผมว่าไม่ค่อยมีนะ มีอาจจะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นร่องรอยตามการใช้งานแล้วกัน คือชุดสีไม่ได้แบบเงาจัดทำใหม่เนี้ยมาก ชุดสีโดยรวมเนี่ยโอเค แต่อาจจะมีแบบร่องรอยบ้างนะครับ เหมือนแบบทำมานานแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรใหญ่ๆ ไม่มีแตก ไม่มีสีโป๊แตก ไม่มีรอยร้าวอะไรเงี้ย โดยรวมชุดสีโอเค ไปดูฝั่งนี้ก่อน ยางเยิงก็ใช้ได้ ไฟเลี้ยวหลังก็เหมือนของใหม่ เหมือนเพิ่งเบิกมาใหม่ใส่ได้ไม่นานนะ ข้างหลัง ก็มีพวกเนี้ยงานศิลปะนะครับ ฝั่งนี้โดยรวมก็โอเคไม่มีตำหนิอะไรนะครับ นะ ประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่า โอเคนะสำหรับผมแต่ว่า <coughs> สำหรับใครที่ ไม่เคยเล่นอ่ะผมอยากให้เข้าใจธรรมชาติของรถเก่านิดนึงนะ อันนี้ผมจะย้ำเสมอว่ารถมันอายุ 20-30 ปีขึ้นนะครับสภาพเนี้ยถ้าถามผมผมถือว่าค่อนข้างดี นะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเสียงท่อกันหน่อยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตำหนิเรื่องท่อเนี่ยผมว่าโอเคมันสวยแต่ว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแหลมสมมติ เผื่อมีใครวิ่งมาชนรถเราเนี่ยมันจะทิ่มมันจะเกิดบาดแผลเกิดอะไรได้เนี่ยเพราะตรงเนี้ยแหลมเลยแหละนะอาจจะไปเจียให้มัน ทู่ลงหน่อยนะครับหรือจะไปแบบให้มันตรงๆก็ได้อะไรเงี้ย น่าดีกว่า อันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะ ไม่ทำก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ก็ผมอาจจะเป็นแบบคนคิดมากหรือเปล่าบางทีแบบนะเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันจะไม่คุ้ม มาเรามาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องนะครับ คันนี้เดินเบานิ่งๆเลยนะโคตรดีเลย นี่ครับไฟเกียร์ว่าง นะ เดินแบบนิ่มๆเลยนะ มาดูระบบไฟกันหน่อย ไฟหน้าทำสวิตช์แยกไว้นะครับ เปิดตรงนี้นะ นี่ ก็ประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ สูงต่ำใช้งานได้ปกตินะครับไฟเลี้ยว นะ โอเค ครับไฟเลี้ยว นะ ไฟเลี้ยวเขาต่อซ้ายขวานะซ้ายติดซ้ายขวาติดขวาฝั่งนี้ ไฟท้ายอะไรติดครบ สังเกตความนิ่งของเครื่อง เนี่ย เดินแบบนิ่มๆเงียบๆไม่มีสะดุด เนี่ย เดินโคตรดีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองเบิ้ลดู ติดมือด้วยนะ นะครับ แล้วก็กลับมานิ่งเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ติดง่ายด้วยนะ
และตอนนี้ดวง
มันเหมือนจะดับแต่ไม่ดับน่าจะปรับรอบเบาเบาไว้อะมันเลยเดินค่อนข้างนิ่ง เนี่ยแต่เวลาบิดก็ติดมือทันทีนะ คือเวลาบิดมือบิดปุ๊บมาเลยอะนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถามผมผมว่าทรงรถอะใช้ได้นะครับ ทรงรถโอเคเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบล้อหน้า 21 เนี่ย ผมว่าเอาขายแล้วไปหาล้อหน้า 15 มาใส่เนี่ยแม่งจะแบบอ้วนกว่านี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเราไปใส่ขนาดเท่าล้อหลังเนี่ย เป็น bobber เลย ก็คือใส่เป็นล้อโตขอบ 15 เราขายขอบ 21 ไป นะครับ แล้วก็ใส่ขอบ 15 เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องระยะดุมระยะอะไรให้ได้ด้วยนะ เพราะว่าสปริงเกอร์มันอาจจะทำมากับล้อดุมชุดเนี้ย หรือไม่เราต้องเอาดุมชุดนี้ไปขึ้นขอบล้อ 15 แทน นะครับ มันก็ได้เป็น bobber สไตล์ที่แบบเป็นล้อโตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะดูเท่ขึ้นไปอีกนะแต่นี้ก็แล้วคนชอบ หรือว่าบางคนชอบหน้าเล็กหลังใหญ่ก็ 21 ก็หล่อแล้วนะ ถ้าถามผม อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed 400 ครับ เอกสารสรรพสามิต สปริงเกอร์เดิมจากโรงงานรหัส NC 37 ตรงรุ่นแต่งแนว จะเป็น bobber ก็ไม่ใช่ ผมว่ามัน bobber มันต้องล้ออ้วนๆอ่ะ แต่ผมว่าทรงมันมาแหละ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ดีนะครับ เอาไป 65,000 พอนะครับ 65,000 บาท อยู่ไม่ไกลจากร้านเกิน 200 กิโลเมตร ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 65,000 นะครับ ถ้าเกินขอบวกหน่อยนะ เพราะว่าเปิดในราคาที่แบบว่าถือว่าถูกแล้วนะครับ 65,000 ได้สปริงเกอร์แท้จากโรงงาน ซื้อไปถอดสปริงเกอร์ขายท่านได้กลับมาแล้วประมาณเกือบ 20,000 นะครับ ก็ NC 37 ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบสนใจสอบถามได้ครับ รถแนวนี้เดี๋ยวเรามีมาตลอดนะ คือบางคนอาจจะเห็นว่า CTW หลังๆเอ้ยไม่ไปทำพี่ไปทำรถใหม่เงี้ย มันไม่มีรถสภาพโอเคเข้ามาก็ขยับไปทำรถใหม่บ้างสลับสลับกันไปนะครับ ก็ติดตามได้เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบรถแนวนี้นะครับ เพราะว่าแนวเนี้ยเราเกิดมาจากแนวนี้นะครับ ยังไงเราไม่ได้ทิ้งแนวนี้แน่นอน แต่ว่าอาจจะปีนี้ทำรถใหม่เพิ่มเติมแค่นั้นนะครับ ก็ติดตามได้เลยครับ CTW Rider ครับ ขอบคุณครับ